เกือบ3 ปีแล้วเครื่องนี้
อาการมันเป็นไงนะ
อาการมันจะแรงดันมันจะผลักน้ำมันจะผลักน้ำออกข้างเนี้ย
อืมผักออกตรงนี้เยอะใช่ปะ
ข้างใต้อะ ใช่มันผิดปกติปกติมันจะไม่ออกออกก็ออกน้อย
อ่ะลองดู
อัดอัดก็ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้เนาะ ลองดู
เนี่ยใช่ปะ นี่คืออาการมันใช่ปะ มันย้อยลงมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ ไม่
ปกติตอนนั้นใหม่ๆไม่เป็นแบบนี้ใช่ปะ
ไม่เป็นแบบนี้ มันเพิ่งจะมาหนักตอนหลังนี่แหละทั้งกาแฟจะหนักหน่อยแต่ถ้าเป็นชา
อันนี้คือ
มันจะไม่เท่าไหร่แต่ก็หยดอย่างเงี้ย
ตลอดมันเปลืองน้ำมันทำให้เปลืองน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่มันผิดปกติอยู่แล้วอย่างเงี้ยปกติถ้าออกอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ไม่ใช่มันนั่นแหละ ใกล้ๆเลย
เนี่ยครับอาการ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นแบบเนี้ย
น้ำมันจะออกอย่างนี้ตลอดดันออกอย่างนี้ตลอด
อืม อืม
แต่บาร์มันจะอยู่ที่10 บาร์นั่นแหละแรงดันของมันขีด
อืม แรงดันอยู่ประมาณนี้นะ
ใช่
อืม
ส่งให้เขาด้วย ว่าเป็นเพราะอะไรต้องซ่อมนั่นแหละ